นี่รถน้องแฝดนะคันนี้ของขันเงิน สีแดงด้วยโอ้โหล้อใหญ่มาก ล้อสวยด้วยนะโอ้โห สวยมากสวยมากสวยมาก นี่ นี่โอ้โหนี่ของขันทอง สีขาวโอ้โห เหมือนฟอร์ดเรนเจอร์เลยนะ นี่โอ้โหล้อใหญ่บิ๊กฟุตบิ๊กฟุตนี่ ล้อใหญ่มากล้อสีทองสวยมาก นี่ นี่ ดูนะครับ นี่ตัวบังคับวิทยุนี่ นี่มีเสียงด้วย มีเสียงด้วย โอ้โห คันใหญ่ คันไม่ใหญ่มากแต่ว่าแรงมากเนาะขันเงินนะขันเงินไหนกด ให้คุณผู้ชมดูหน่อยแล้วลูกแล้ว นะกดซิ่งเลย กดซิ่งเลยอ่ะปล่อยมือปล่อยมือเลยนี่บังคับวิทยุตรงนี้นะ นี่สวัสดีครับนี่ สวัสดีครับกันเร็วสวัสดีครับ นี่น้องได้รถใหม่ด้วยนะ น้องได้รถบังคับด้วยนะ แล้วครับป้าแกะใหม่นี่ แกะกล่องของเล่นนะ น้องขันเงินของทองได้อะไรน้องขันเงินของทองได้อะไร นี่รถบังคับวิทยุ นี่ของขันเงินสีแดง ของขันเงินสีแดงนี่ ของเงินสีแดงนะ นี่ป๊าป๊าซื้อให้เพราะว่าอะไร เพราะว่า น้องขันเงินบอกหวยถูกนี่ป๊าป๊าจะใส่ให้นะ มา มาใส่ให้ขันเงินก่อนครับครับเดี๋ยวป๊าป๊าใส่ให้นะครับ นี่ทำนี้อ่ะ นี่มีเสาอากาศด้วยนะ เดี๋ยวเปิดสวิตช์ก่อนนะเปิดสวิตช์ตรงนี้ นี่ดูนี่เท่ไหม นี่ นี่ นี่บึ้น นี่อ่ะนี่ทำนี้นะนี่นี่น้องจำนี้ นี่ไปแล้วเอาปล่อยปล่อยปล่อยนี่เอาไปหาแม่แม่ถ่ายหน่อยแล้วนี่ นี่ นี่ <laughs> ชอบไหมอ่ะนี่นี่จับตรงนี้ อ่ะนี่จับนี้อ่ะน้องปล่อยน้องปล่อยรถน้องปล่อยรถอ่ะ น้องลองเล่นดูครับอ่ะจับอันนี้จับอันนี้ บึ้นบึ้นเลยนี่บึ้นบึ้น มานี่ของขันทองบ้างนะ ของทองสีอะไรสีขาวนี่หู ของขันทองสวยมาก นี่ ของขันทองนี่ดูนี่สีขาวล้อเหลืองนะของขันทองนะครับ นี่
ฮะฮะ
นี่ขันทองเดี๋ยวเปิดสวิตช์ก่อนนะ
ไหน เอาบังคับสิลูก อ่ะกดกดกด
นี่ ของขันทองนี่ ใส่
ไอ้กดเองให้แม่ดู
น้องกดตรงนี้น้องกดนี่น้องกดอ่ะน้องปล่อยรถสิครับลูกปล่อยรถปล่อยรถแล้วก็กดนี่ นี่ทำนี้อ่ะ ให้พ่อมา อ่ะขันทอง นี่ มือ นู่นมัน ว้าว มัน ลองเล่นดูเอา กดตรงนี้นะกดตรงนี้อ่ะนะอันนี้นี่กดตัวนี่กดนี้ เอาเลยลุยเลยลุยเลยลุยเลยไม่ต้องดึงไม่ต้องดึงอย่างนี้อันนี้ป้าสอนเล่นมานี่มากันเงินมานี่กันเงินมานี่ กันเงินมานี่เอาป้าสอนเอาจับอย่างนี้จับอย่างนี้จับตรงนี้จับตรงนี้อ่ะดันไป ดันไป นี่ไง แม่ไปชนกันเงินเอ้ยโอ้โห เฮ้ย โอ้ยโอ้ยดิบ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 โอ้ยแม่มาถ่ายใกล้ๆแล้วนี่เดี๋ยวดิบแล้ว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  แล้วแล้วโอ้ โอ้ย ไปนะเอา ไปหาแม่เร็วโอ้ถอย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  ลองเล่นดูนะลูกมากันเงินมากันเงินมาป๊าป๊าสอนเล่นมามานี่มานี่มานั่งนี่กันเงินมานั่งนี่ลูก กันเงินมานั่งตรงนี้มาป๊าป๊าทำให้มา เร็วอันนี้ป๊าป๊าสอนมาปล่อยปล่อยปล่อยไปเลยมาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้เร็ว
หันไปทางนู้นสิลูก
นี่มาตรงนี้ น้องถอยหลัง น้องถอยหลังก่อน ถอยหลัง เอามาทางนี้เอามาทางนี้ อุ้ย เอามานี่ป๊าป๊าใส่ให้เร็วมานี่ป๊าป๊าใส่ให้ เดี๋ยวน้องอย่าเพิ่งกดนะ น้องหยุดก่อนอย่าเพิ่งกด เสาอากาศ เอามานั่งกับป๊าตรงนี้นั่งกับป๊าตรงนี้ปล่อยมันปล่อยมันปล่อยมันไปนี่นี่จับนี้ไป ถอยหลังถอยหลัง ถอยหลัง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 มา คลื่นวิทยุมันชนกันนี่ หนูมันถอยมาเดี๋ยวนะหันทองอย่าเพิ่งกดนะ คลื่นวิทยุมันชนกัน มันเลยตีกันนี่ คลื่นอะไร เว้ย เข้าไหม ถอยแล้ว โอ้โอ้ นี่มาหาแม่แล้วเฮ้ย เฮ้ย เป็นไงเป็นไง เดี๋ยวปิดตัวนี้ก่อน ปิดของขันทองก่อน เดี๋ยวปิดอันนี้ก่อน หนูจะจับตรงนี้เดี๋ยวลูกเดี๋ยวมันหักเดี๋ยวมันหักนี่จับตรงนี้จับตรงนี้จับตรงนี้ อย่าจับเสาอย่าจับเสาอย่าจับเสาแล้วมันหัก อันนี้ เสามันหัก ถอยมานี่นี่กดตรงนี้กดตรงนี้ นี่ ดูนะ เดี๋ยวเอาคันนั้นออกมาก่อนเนาะ เอาคันนั้นมาก่อนเอาคันนั้นกลับมาก่อน มา อยู่ใกล้กันแล้วไปเลยทีนี้ ไปเลย มันหนีกันทองไปแล้วมันหนีกันทองไปแล้ว โอ้ย โอ้ยถอยถอยถอยโอ้ยชนแม่ชนแม่โอ้ชนแม่โอ้ ออฟโรดออฟโรด เดี๋ยวนะเอ้ย ลงไปเล่นไป ลงไปเล่นไป ลงไปเล่นกดอันนี้นี่ หนูอย่าไปดึงดิอันนี้ป๊าป๊าใส่ให้มา ป๊าป๊าใส่ให้มา มานี่เลย ไปบังคับหน้าบ้านไหม เดี๋ยวไว้เล่นในบ้าน
ไม่ได้
เล่นในบ้านนะมาป๊าป๊าใส่ให้มา
แล้วก็เอาออกเอง
<laughs> ชอบไหมครับ ชอบไหม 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 เดี๋ยวงวดหน้าบอกหวยป้าอีกนะครับ บอกให้ถูกนะ ทอง ใส่ได้แล้ว ไปเลย นี่โอ้ อันนี้ต้องกดอันนี้ถึงจะไปลงกดตรงนี้ครับ กดตรงนี้ถึงจะไป กดตรงนี้ถึงจะไป อันนี้เข้าอันนี้เข้า เนียนอันนี้เข้า อันนี้เข้านี่ หนูต้องกดอันนี้กดอันนี้ กดนี้ นี่กดตรงนี้นี่ปล่อยมัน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 ปล่อยรถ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 เลย ต้องปล่อยรถ นี่หนูจับอันนี้จับอันนี้แทน จับอันนี้แทนเอามือนี้ไว้เอารถไว้ เอาลองเล่นดูสิ เล่นเป็นไหม ไม่ต้องเอามือเข็นลงไม่ต้องเอามือเข็นเอาตัวนี้เอาตัวนี้กดเดี๋ยวเอาตัวนี้กดไม่ต้องเอามือเข็น เอาปล่อยมือเลยปล่อยมือเลยปล่อยมือเลยเดี๋ยวมอเตอร์พังนะ ปล่อยมือเลย ทำได้ไหมอ้าว เล่นไม่เป็นน้องเล่นไม่เป็น โอ้ ไม่ใช่รถใช้มือลูกไม่ใช่ใช้มือนี่ใช้นี้นี่ น้องปล่อยนี่ปล่อยไว้ตรงนี้ <laughs> น้องเล่นไม่เป็น นี่น้องต้องใช้นี้ลูก น้องปล่อยรถเลยปล่อยมือปล่อยมือปล่อยมือแล้วกดอันนี้ เร็วปล่อยมือแล้วกดอันนี้นี่ ทำเงินเป็นไหม ไม่เป็นแล้ว ยังไงครับ ยังไงครับ ไปได้เปล่า เล่นไป นี่คันละเท่าไหร่นะแม่ เท่าไหร่ โอ้ คันละ270 บาท นี่ คันเท่าไหร่ครับ ชอบไหม คันเงินเราชอบเหรอ อยากได้ไหม ถ้าอยากได้จะต้องบอกหวยป้าถูกนะ ครับหวยออกอะไร หวยออกอะไร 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 หวยออกอะไรล่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ฮะ หวยออกอะไร นี่ พอแล้วบ๊ายบายนี่รถน้องแฝดนะคันนี้ของขันเงินสีแดงด้วยโอ้โหล้อใหญ่มาก ล้อสวยด้วยนะโอ้โห สวยมากสวยมากสวยมากนี่ นี่โอ้โหนี่ของขันทองสีขาวโอ้โหเหมือน Ford Ranger เลยนะ นี่โอ้โหล้อใหญ่บิ๊กฟุตบิ๊กฟุตนี่ ล้อใหญ่มากล้อสีทองสวยมากนี่ นี่ ดูนะครับนี่ตัวบังคับวิทยุนี่ นี่มีเสียงด้วย มีเสียงด้วยโอ้โห คันใหญ่ คันไม่ใหญ่มากแต่ว่าแรงมากเนาะขันเงินนะขันเงินไหนกด ให้คุณผู้ชมดูหน่อยแล้วลูกแล้ว นะกดซิ่งเลยกดซิ่งเลยอ่ะปล่อยมือปล่อยมือเลยนี่บังคับวิทยุตรงนี้นะอ่ะเห็นไหมปรากฏแล้ว นี่อ่ะถ้าน้องปล่อยมือมันก็จะไปเลย อ่ะปล่อยมือแล้วสองคนเลยหนึ่ง สองสาม แปวแววแววแวว น้องเล่นไม่เป็น <laughs> น้องใช้มือเข็น น้องใช้มือเข็นนะดูนี่ เป็นรถบังคับวิทยุนะครับแต่น้องใช้มือเข็น <laughs> น้องยังเล่นไม่เป็น อ่ะน้องใช้วิทยุบังคับเร็ว ไหนทำอะไรอ่ะ ทำอะไรช่างช่างทำอะไรครับ หืม โอ้ นี่ อ่ะใช้อันนี้กดเร็วใช้อันนี้กดเร็วไหนป้าป้าทำให้ดูมานั่งนี่มา มานั่งนี่มา ป้าป้าทำให้ดูเร็ว อันเงินอ้าวหลุดเหรอ มาป้าป้าใส่ให้มานี่นี่เสาอากาศหลุดนี่ใส่งี้ ใส่ตรงนี้ ไหนป้าป้าใส่ให้ นี่ ใส่เสาอากาศนะ นี่โอ้โห รถกระบะซิ่งนะ นี่ดูดิ สวยมากสวยมากสวยมาก คันเงินโอ้โห สีแดงเลยโอ้โห ของขันทอง ชนมือชนมือเจ็บ
ดา มา มา มาดา
เฮ้ย เดี๋ยวมันแตกนะ
ดา
จะโดนมือนะครับ รถล้อใหญ่ ไปเลยอ่ะบึนบึน บึนบึนบึน บึน บึน บึน
บายบาย